เราไปตรวจที่เพชรบุรีเราพบว่า มีเด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่งนำเครื่องสำอางมาใช้ทาตั้งแต่คอจนถึงเท้า เป็นเวลาติดต่อกันประมาณ 6-7 เดือน ผิวจากดำแล้วขาว หลังจากขาวปุ๊บจะแตกลาย และสำหรับแหล่งที่มาของเครื่องสำอางเนี้ยเราตามจนถึงแหล่งที่มาบอกว่าเครื่องสำอางนี้ผลิตโดยนักศึกษา สถาบัน แห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบุรี เขาจะสอนกันมาซีรีส์เป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่น เขาบอกว่าครีมที่ทำให้ขาวปุ๊บรู้เลย เข้าไปปี1ปี2เด็กๆจะรู้หมดเลยว่าครีมทำให้ขาวนี่คือครีมอะไร มีการผสมเครื่องสำอางทำเองแบบเนี้ย โดยวิธีการง่ายๆ โดยการเอาใส่ถุงพลาสติกบ้างใส่ชามมั่งบีบ 3-4 อย่างมาผสมรวมกันขยำขยำเสร็จแล้วก็ใช้ องค์ประกอบประกอบไปด้วยอย่างน้อย3ส่วน 1คือโลชั่นธรรมดาที่เราใช้ตามบ้านเรือน อันที่2คือครีมที่อย.ประกาศว่าห้ามใช้เนื่องจากผสมสเตียรอยด์เนาะ อันที่3คือครีมที่อย.ประกาศห้ามใช้เหมือนกัน เนาะผสม แอมโมเนียประหลอดแอมโมเนียเนาะ ซึ่ง3อย่างนี้เด็กจะมาผสม สมมติแล้ว ถ้า วิวัฒนาการมันมากกว่าอีกว่าเนื่องจากมีโลกทางการสื่อสารในอินเทอร์เน็ตเด็กก็ศึกษาเพิ่มเติมว่าถ้าอยากให้ผิวขาวเนียนก็ใส่วิตามินซีเพิ่มใส่วิตามิน A เพิ่มให้ดูสดใสอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่กลูต้าให้เพิ่มความขาวไปอีกนี่ก็คือวิวัฒนาการของเด็กเนาะ คือสารที่ผลิตที่เท่าที่เราพบเนาะส่วนใหญ่เป็น อาคารที่อยู่อาศัยบางคนเนาะเท่าที่เราไป survey เห็นมาบางคนก็ใช้บ้านธรรมดาก็ผลิตกวนๆแต่ถามว่าได้มาตรฐานไหมไม่ได้เนาะ เพราะว่าสารที่ผลิตเนี่ยมันจะต้องแยกตัวมีสัตว์เป็นสัตว์เป็นส่วนมีห้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ถามว่าผู้บริโภครู้ไหมผู้บริโภคไม่รู้หรอกเราพบว่า เขาก็ทำในแฟลตที่พัก แค่นั้นเองเพราะมันไม่ยากอ่ะมันก็เอากระมังมาเอาจานมามีไม้พายคนคนคนมีสารมาใส่ ABCD มาใส่คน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  ก็แค่นั้น เราตามไปจนถึงแหล่งผลิตว่าอ้าวคนนี้รู้สูตรเนาะ แล้ว เขาไปซื้อสารนี่ที่ไหนปรากฏว่าเราตามว่าไปซื้อที่ร้านจำหน่ายเครื่องสำอาง ซึ่งร้านจำหน่ายเครื่องสำอางเนี่ย เป็นร้านจำหน่ายทั่วไปในจังหวัดเพชรบุรี เนาะแล้วก็ เขาก็จะดูว่า ถ้า สมมุติว่าเนาะสมมติว่าเอาไปที่ร้านเขาจะมีคนแนะนำว่าอยากขาวอยากอะไรก็ใช้สูตรนี้สูตรนี้สูตรนี้อย.ประกาศว่าไอ้ครีมพวกนี้เราห้ามจำหน่ายเนาะ เนื่องจากพบว่ามีสารปรอทแล้วก็มีไฮโดรควิโนนแต่มันก็ยังออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆสำนักเครื่องสำอางเองเนี่ยก็มีการตามจับเรื่อยๆเรื่อยๆแต่มันก็แหล่งผลิตก็เยอะมากเนาะบางส่วนมีนำเข้าจากจีนเนาะซึ่งอันเนี้ยเราก็ต้องตามต่อเนาะอาจจะต้องดูถึงการควบคุมวัตถุดิบ ที่อย่างเช่นไฮโดรควิโนนนำเข้ามาแล้วเอาไปทำอะไรเนาะแล้วก็ปรอทแอมโมเนีย นำเข้าแล้วไปทำอะไร สารปรอทแอมโมเนียสูงสุด เหตุผลก็คือปรอทแอมโมเนียมันทำให้หน้าขาวเนาะ คือถ้าใช้เป็นเวลานานเนาะ อย่างเด็ก เพชรบุรีเนี่ยเกิดจาก ทำให้เกิดกลายเป็นสาวขาลายถ้าได้ยินข่าวเนาะสาวขาลายอันที่สองคือระบบไต เราพบ ในระบบการเฝ้าระวังของน้องที่อยู่ร้านขายยาเราพบว่ามีคนเนี่ยคนไข้น่ะมาซื้อยาแก้ปัสสาวะ ขัดภาษาบ้านนี่คือปัสสาวะอักเสบเนาะ ภาษาแพทย์นี่คือซิไตติดเนาะมาเดี๋ยวมาอีกแล้วเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาจนน้องเภสัชเราที่อยู่ที่ร้านขายยาสังเกตเห็นว่าเอ๊ะทำไมมาบ่อยถามไล่ไปเรื่อยๆจนบอกว่าทำไมหน้าขาวจังเขาบอกว่าเขาใช้ครีมตัวเนี้ย เป็นประจำมันก็ไปทำลายระบบไตรองลงมาก็คือไฮโดรควิโนนอันนี้ก็ขาวเหมือนกัน พวกนี้ขาวๆทั้งนั้นเนาะแต่เป็นสารที่เราห้ามใช้เนาะ แต่ถ้าจะจ่ายเนี่ยห้ามผสมในเครื่องสำอางจะทำลายระบบฟังก์ชันของไตกรวยไตอะไรทำนองนี้สเตียรอยด์นี่ ทำให้ผิวบาง พอผิวบางใส่ปรอทแอมโมเนียเข้าไปปุ๊บก็ทำให้ลาย มันจะเสริมฤทธิ์กัน ซึ่งมันทำลายทุกระบบ ของร่างกายไม่ว่าจะเป็น ทำให้กดภูมิคุ้มกันเนาะ